มาร้านคนหล่อนะคะ นี่ นี่นะคะ มาแล้ว ใกล้เรามากเลย ใกล้ขนาดนี้เลยอะ โอ้ ห่างจากเราประมาณ2 ฟุตเองนะคะ เอามาต่างคนต่างถ่ายรูปกันมาเร็ว
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ ไปตลาดร่มหุบและสถานีแม่กลองค่ะ มาสมุทรสงครามทั้งที ขอแวะตลาดร่มหุบสักหน่อยนะคะ ตลาดที่มีรถไฟวิ่งผ่านไม่กี่นาที แต่ดังไกลไปทั่วโลก จนฝรั่งมังค่าต้องมายืนรอถ่ายรูปนี่เลยค่ะ
นี่นะคะ ตลาดร่มหุบนะคะ ตอนนี้สภาพยังไม่หุบนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟมาก่อนนะคะ
ในระหว่างที่รอรถไฟขอไปเดินเล่นสถานีแม่กลองกันก่อนนะคะ
ที่นี่สถานีแม่กลองนะคะ โอ้ เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ นี่คือสถานีแม่กลองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่นู่นกันนะคะ มีร้านค้าเยอะเลย ตลาดร่มหุบจะอยู่ด้านหลังเรานะคะ ตรงข้างๆสถานีนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเพียบเลย วันนี้เรามาที่สถานีแม่กลองนะคะ ที่ด้านหน้าคือตลาดร่มหุบนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอรถไฟกันนะคะ ที่เราอยู่นี่คือ สถานีรถไฟแม่กลองนะคะ มีชื่อเสียงทีเดียว ตรงนี้ก็คือ จะมีคนต่างชาติก็จะมาดูตลาดร่มหุบนะคะ เวลารถไฟมานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ เดี๋ยวเรารอก่อน ในระหว่างทางก็จะมีร้านขายของนะคะ
ร้านค้าที่นี่ก็จะขายอาหารจำพวกอาหารตามสั่ง เครื่องดื่ม ขนม และก็ของที่ระลึกนะคะ ดูราคาสำหรับนักท่องเที่ยวแล้ว ถือว่าไม่แพงนะคะ
25 บาทเท่านั้นนะคะ น้ำมะพร้าว โอ้ที่นี่นิยมขายน้ำมะพร้าวกันมากเลย
ค่ะไม่แพงค่ะ
อ๋อราคาไม่แพงใช่ใช่
อันนี้อย่างข้าวผัดผัดไทย อันนี้คือ
อืมอืม
เราขายนี้
ใช่ใช่ราคาโอเคเลย
แต่ถ้าว่า เครื่องดื่มอ่ะถ้าเป็นคนไทยเราก็จะลดให้อีก10
อ๋อเหรอ
ใช่ ถ้าเป็นคนไทยหนูจะลดให้10 บาท แต่ถ้าต่างชาติก็คือเนี่ยหนูก็ขายราคานี้
อ๋อจ้ะ ราคาเดิมราคานี้เลยใช่ใช่
ค่ะราคานี้ค่ะ หนูจะไม่ได้ขายแพงก๋วยเตี๋ยวหนูก็
เนาะ
50 บาท
อืมโอ้เล็บสวยเนาะเล็บสวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ถ่ายคนได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ
อ่า ร้านนี้ร้านนี้เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านเริ่มหุบนะคะ
โอ้ยแม่ค้าสวยอ่ะ อยู่อันนี้เขาเรียก
นี่ ฝากติดตามลูกชายด้วยนะพอดีลูกชายเป็นดาราเล่นซีรีส์วายค่ะ
ไอ้ ใครลูกชาย อ๋อชื่ออะไรอะคะ
ชื่อฟอร์ดทิติพงษ์ช่อง GMM
อ๋อโอเคได้
ค่ะเล่นซีรีส์วาย
อ่ะน้องอะไรบอกเลยบอกเลย
ชื่อน้องฟอร์ดค่ะทิติพงษ์ค่ะทิติพงษ์เส้งง่ายเล่นซีรีส์วายค่ะต้องรักมหาสมุทรแต่ว่าจบไปแล้ว ต้อง GMM
GMM แกมมี่เนาะจ้าโอ้ย
ค่ะค่ะ
ลูกชายหล่อคุณแม่สวยนี่เอง
มาตลาดร่มหุบแวะทานได้นะคะเครื่องดื่มราคาไม่แพง
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะอ๋อชื่อร้านร่มหุบสเตชัน นี่ลูกชายเป็นดาราอยู่ GMM แกมมี่ <laughs> อุ้ยดอกไม้สวยเอ้ยคนก็สวย <laughs> ร้านไหนคะ
ร้านเราเป็นสเตชัน
อ๋อนี่ร่มหุบสเตชันจะเจอคนสวยคนนี้นะคะ นี่ มาร้านคนหล่อนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศที่ตลาดร่มหุบโอ้โหใครๆก็มาถ่ายที่ตรงป้ายนะคะคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มมาที่สถานีแม่กลองเยอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีรถไฟมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะคะประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง รถไฟจะมานะคะ ร้านที่เรามาคือร้านร่มหุบสเตชันนะคะ นี่เจ้าของร้านอยู่ด้านในมีลูกชายหล่ออยู่ GMM แกมมี่นะคะ คนก็จะมาดู ตลาดร่มหุบกันนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่หุบนะคะ ต้องรอบ่ายสองโมงครึ่งนะคะบรรยากาศก่อนที่รถไฟจะมานะคะ ตอนนี้คือประมาณบ่ายสองโมงรถไฟจะมาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ดูนักท่องเที่ยวก่อนนะคะโหคึกคักมากเลยนะคะที่ตลาด ที่สถานีแม่กลองนะคะ เลยจากป้ายตรงนี้ไปนี่คือตลาดร่มหุบนะคะแต่โซนนี้ก็คือเป็นสถานีแม่กลองนะคะ คนก็มาเยอะนะคะ รถไฟจะมาจากด้านโน้นนะคะที่เรียกว่าตลาดร่มหุบนะคะ ดูที่สถานีแม่กลองนะคะคนกำลังมารอรถไฟตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ เราเข้าไปดูในตลาดกันนะคะ นักท่องเที่ยว ทุกคนก็จะมาดูตลาดร่มหุบกันนะคะ เพราะ อีกไม่นานเกินรอรถไฟก็จะมาแล้วนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินไปหามุมถ่ายรูปที่ตัวเองน่าจะสะดวกที่สุดนะคะ สังเกตว่าคนจะเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ โอ้แต่ละคน Unseen Thailand นะคะเนี่ย
บนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง
ご案内いたします。電車発着の際は
อ๋อโอเค
大変危険ですので、赤い線の内側までお下がりください。
เอาละหบแล้วหบแล้ว หบ หบแล้ว
Attention please. From oncoming or departing trains, please always be aware of standing behind the red line.
後警察まで。
เป็นสีแดง
请注意，火车马上到站。
ก็คือเส้นนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหบแล้ว หบแล้ว <laughs> มาแล้วนะคะ นี่หบแบบนี้นะคะ มาแล้ว โอเคมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ โอ้ ใกล้เรามากเลย ไปเลยค่ะ ใกล้ขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ ห่างจากเราประมาณ2 ฟุตเองนะคะ เอามาต่างคนต่างถ่ายรูปกันมาเร็ว ต่างคนต่างถ่ายเร็ว ใครอย่ามาเป็นลมแถวนี้นะคะ ใครอย่ามาเป็นลมล้มแถวนี้นะคะ โอ้ นี่เลยค่ะ โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เขาก็ไปอย่างช้าๆนะคะ เขาก็จะไม่เร็วมากนะคะ ดูแล้วห่างจากเราประมาณ2 ฟุตนะคะ แต่เขาก็มีเส้นบอกนะคะว่าอยู่ตรงไหนปลอดภัยที่สุด ตอนนี้ก็ต้องฮัลโหลโอ้บาย บาย ไปแล้วไปแล้วพอ <laughs> นี่นะคะโอ้เปิดร่มเปิดร่มเปิดร่ม โอ้โหเปิดแล้วโอ้ เหมือนเดิมแล้วค่ะ <laughs> โอ้โหลูกค้า กลับบ้านใครกลับบ้านมันแล้วค่ะ
โปรดทราบ ที่สถานีแม่กลองก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับ
นี่แหละค่ะ กลับบ้านใครบ้านมันแล้วค่ะ ไปเราตามไปโอ้ เหมือนเดิมแล้ว ไฟเรา ปลาทูแม่กลอง ร้านป้าอะไรเนี่ย ไหน อ๋อ ร้านเจ๊ชุม อ๋อ เรียกเจ๊ชุมมาสมัยสาวๆ ตอนนี้ต้องเป็นแม่ชุม <laughs> นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วถุงเท่าไหร่จ๊ะ
100 เดียว
100 เดียว คนรู้จักกันเหลือ50 บาท <laughs> โอ้นี่ปลาทูอะไรอ่ะ
ปลาทูตาเตี้ยจ้ะ
ทูซาเตีย
ก้างนิ่มก้างเปื่อยจ้ะ
จ้า
จ้ะ
โอ้อันนี้เต็มหม้อเลย
จ้า
<laughs> ค่ะ นี่ก็คือเป็นย่านตลาดเก่าสังเกตว่า ของก็จะเป็นของแบบสมัยก่อนนะคะ เนี่ยดูสิขนมเปี๊ยะ ปลาเค็มปลาแห้ง ปลาหวานปลาทูหอม ไหลกินสวัสดีจ้า อันนี้ปลาทูแดดเดียว ปลาจวด <laughs> นี่ปลาหวาน ว้านี่ปลากุเลากินซะละเกิน
กินได้แล้วนะ
ได้ค่ะ นี่ปลาอินทรี
เนี่ย
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลาโฉมงามค่ะ ที่ทางใต้เขาแกงเหลืองอันนี้กุเลาอันนี้ปลาจวด
จ้า มาช้อปปิ้งกัน
รถไฟจอดที่ชานชาลาสถานีแม่กลอง รอเวลาออก ผ่านตลาดร่มหุบ หุบตอนรถไฟผ่าน เป็นแบบนี้ทุกวัน นักท่องเที่ยวชอบมากค่ะ จบทริปตจว กลับกทมก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ